สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Zombie Fantasy อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาพาไปดูว่ามาพูดติดอ่างสงสัยจะตื่นเต้นนะครับ คือผมจะพาไปดูซอมบี้ที่ทีแรกเหมือนจะโหดนะครับ ซอมบี้กลายพันธุ์นะครับ หรือ mini boss อะ ทีแรกเหมือนจะกากทีแรกเหมือนจะโหด แต่พอเจอปืนไรเฟิลที่ผมซื้อมานะ แล้วเกรดให้มันแบบจะตันแล้วนะครับ บอกเลยคำเดียว นัดเดียวตาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน ตอนนี้ติดปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ คือมันชอบเด้งออกตลอดเลย มา จะพาไปดูเลยนะครับว่าไก่กาอาราเล่แค่ไหน ทีแรกเหมือนจะโหดอะเราอะแต่ที่จริงก็ไก่กานะ แท้จริงนี่ไก่กาลาเล่มากเลย คือบอกไว้ก่อนนะครับ ปืน พวกปืนไรเฟิลนะครับ มันจะไม่มีการแบ่งแยก area นะครับ คือแบบใช้ area 1ถึง area 2ซึ่งตอนนี้ผมมี3 area นะครับ แต่ area ยังไม่ไปถึง area 4นะครับ เพราะว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายสักทีนะครับ ยังไม่เจอบอสเลย นี่ไงครับ มาแล้ว ตัวนี้ที่ดูเหมือนจะโหดในทีแรก แต่สุดท้ายก็กาก นี่ครับสปอเลอร์ ตัวพ่นสารพิษประจำ area นี้ ถ้ามันพ่นมาหาเราให้เรายิงอย่างนี้นะครับแค่นั้นก็เป็นไงครับ บอกแล้วว่ามันกาก นัดเดียวตายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนักกระโดดสูงนะฮะ part ที่แล้วพาไปดูซามูไรวิ่งมาราธอนแล้วนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้จะพาไปดูนักฟุตบอลที่ชอบกระโดดมากๆ กระโดดเหยงๆเหยงๆเนี่ย นี่ครับ เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะยิงให้มันตายคาอากาศให้ดูเลยนะฮะ นี่ฮะมาแล้วมาแล้ว นักฟุตบอลเหรอ เป็นไงครับนักฟุตบอล นั่นไงครับ นั่นนะบอกแล้วมันกระโดดนั่นนะ นี่ไงร่วงกลางอากาศ นักฟุตบอล แม่งตายกากมาก พูดถึงนักฟุตบอล ทุกคนเชียร์ทีมนะครับ ผมเชียร์แมนเชสเตอร์อันลิมิเต็ด
สวัสดีค่ะ ฉันเทรดออนไลน์กับ IQ Option มาดูกันว่าฉันทำได้อย่างไร เลือกสินทรัพย์ ตัด
คราวนี้มา area 2กันบ้างนะครับ อย่าด่านนี้ผมยังไม่ผ่านสักทีเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูซอมบี้ที่เหมือนจะโหดทีแรกแต่สุดท้ายก็ กาก ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณด่าน8นะ ถ้าจำไม่ผิด ด่านที่เป็นด่านเปิดตัวซอมบี้ตัวนี้ หรือถ้าผิดด่านก็ขออภัยด้วยนะ เอาซะว่า มาไปยิงซอมบี้เล่นๆแล้วกัน ใช่ฉากเปิดตัวบอสตัวนี้เปล่า โอ้ไม่ใช่ อุ้ย ไหนๆก็เจอไอ้ตัวนี้นะครับ ผมก็บอกนะครับ ตัวนี้เหมือนจะโหดทีแรกนะครับ มันพ่นน้ำใส่ผมนะครับเมื่อกี้ แต่ที่จริงกะไม่ต้องพาไปดูแล้วมั้งครับตัวนี้เพราะมาเจอมันแล้ว เห็นไหม ทีแรกเหมือนจะโหดนะตบแรง แต่สุดท้ายก็กาก ไม่เป็นไรครับมาผิดด่านแต่ก็เจอซอมบี้กลายพันธุ์ตัวที่ผมจะรีวิวอยู่พอดีครับ เจอมันแล้วนะครับ ซึ่งจะไปรีวิวซอมบี้ที่เป็นนักดับเพลิงนะ แต่พอดีหามันไม่เจอ เลยต้องมาเอากับตัวนี้แทน หาไม่เจอก็ต้องมาเอาแล้วฮะ อุตส่าห์ลุยมาถึงขนาดนี้แล้ว เอาล่ะตัวสุดท้ายแล้ว มีการกลายพันธุ์เป็นไอ้หน้าหมีด้วยนะ ขอโทษครับคำหยาบ แต่ผมก็ไม่ได้พูดจุดๆนะ ไม่เจอครับมันอยู่ด้านไหนอะ น่าจะดูด่าน6นะ ถ้าผิดด่านอีก ผมก็ ขอ จบคลิปไปแล้วกันนะครับถ้าผิดด่านอีก โอ้ยผิดด่านอีกแล้ว ผิดด่านอีกแล้วดูถูกด่านไม่รู้ โอ้ยด่านไหนเนี่ยโอ้ย ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับปิดด่านอยู่เรื่อยเลยนะครับตอนนี้